สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในเรื่อง สละเวลาแค่ 3 นาที แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร รวยขึ้นทันตา ชีวิตมีแต่โชคลาภ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ การแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ ต้องบอกเลยว่า การสวดมนต์นอกจากจะได้ภาวนาแล้ว การสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ยังทำให้เรามีสติและสมาธิในการใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้เราขอนำเสนอวิธีแผ่เมตตาวันละ 3 นาทีมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นสวดมนต์ด้วยการกราบพระสามครั้ง ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คำบูชาพระ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. อาราธนาศีลห้า Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. คำนมัสการพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ คำนมัสการพระพุทธเจ้า ว่านะโมสามครั้ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ กล่าวไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก สมาทานศีลห้า Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. คำขอขมาพระรัตนตรัย Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. บทสวดมนต์อิติปิโส Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. คำแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ คำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjho hontu. จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นนี้เทอญ การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลายปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่าการแผ่เมตตานี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำ มีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็น และทำให้มองเห็นว่า การที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางทำให้โลกเกิดสันติสุขได้ และเมื่อตัวเองได้รับความสุขแม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลกได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็นและอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้นแล้ว ก็จะพลอยมีจิตอ่อนโยน เยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย ด้วยเหตุแห่งการแผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์อยู่ด้วยกันด้วยความมีน้ำใจดีต่อกัน รักใคร่กันฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่นไว้วางใจกัน ปราศจากความระแวงกันและกัน เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียนกัน แต่จะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกันด้วยน้ำใสใจจริง การฝึกแผ่เมตตา ท่านบอกว่า ให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปยังคนใกล้ชิด ก่อนที่จะอุทิศบุญนั้น ให้ตั้งสติ หายใจลึกๆยาวๆ นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำมา เท่าที่เราจำได้ ว่าเราทำความดีอะไรมาบ้าง และอธิษฐานจิตไว้ก่อน อธิษฐานจิตนั้นหมายความว่า ให้ตั้งสติสัมปชัญญะ เมื่อสำรวมกายวาจาใจให้ตั้งมั่นแล้ว จึงแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง มีเมตตาดีแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นต้น ว่าเราได้บำเพ็ญอุทิศกุศลให้แล้ว ได้กุศลแล้ว ขออโหสิกรรม แล้วท่านก็จะรู้สึกปลื้มปีติ ตื้นตันขึ้นมา ถ้าหากท่านมีสมาธิ น้ำตาของท่านจะร่วง ขนพองสยองเกล้า เป็นปีติเบื้องต้น การแผ่เมตตานั้นต้องมีสมาธิก่อน มีพลังส่ง มีเมตตาในตัวเองก่อน แล้วค่อยแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้อื่นจะได้ผล ทำบ่อยๆ วันละหลายๆครั้ง จนสภาวะจิต ชิน เพื่อเป็นรากฐานบุญของตัวเอง และพร้อมที่จะส่งบุญให้ผู้อื่นอยู่เสมอๆ ส่วนการกรวดน้ำ เน้นการกรวดน้ำโดยใช้น้ำจริงๆ เพราะจะฝากพระแม่ธรณีให้เป็นทิพยานโดยตรง ขอให้ตั้งใจทำและหมั่นทำเป็นประจำ เพราะก่อนชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มารมันจะมาสกัดทุกรูปแบบ ที่จะทำให้เลิกทำ แม้คุณจะถูกกดดันด้วยแรงการงาน การเงินอย่างไร ก็ขอให้อดทน อย่าท้อ ถ้าทำงานมีธุรกิจก็แผ่บุญให้ธุรกิจ บริวาร ลูกค้า ที่มาติดต่อ แผ่ไปเลยให้ครอบคลุม บริษัทเราให้เพื่อนร่วมงานด้วย ให้เจ้านาย ทุกวันเป็นประจำ ถ้าแผ่เมตตาด้วยพลังงานจิตที่ดี ทำทุกอย่างที่เป็นบุญ ถึงจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเร็ว และถึงขอพรให้ตัวเอง นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ